คงจะ ประหยัดเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าท่านก็จบการศึกษามาหลายใบ สังคมศึกษาปริญญาตรี การสอนภาษาอังกฤษปริญญาตรี ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตจากราชภัฏบุรีรัมย์ ปริญญาเอกจาก มหาวิทยาลัยมหาจุฬารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต จากมหาจุฬาตอนนี้ ท่านดูแล หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ของวิเขตสุรินทร์ท่านเลขาหลักสูตร ซึ่งตอนนี้ กำลังเปิดอยู่สองรุ่นรุ่นหนึ่งนิสิต ที่เข้าเรียนปริญญาโทอยู่จะ ยี่สิบ ยี่สิบรูปคนรุ่นสองก็ สิบเจ็ดซึ่งท่านเป็นผู้ ดำเนินการร่วมกับวิไลสงฆ์เปิดหลักสูตรปริญญาโทแล้วก็ ท่านก็เป็นเลขาดูแลด้วยแล้วก็เอาที่ดูหัวข้อของท่านท่านก็สอนประจำที่โรงเรียนด้วย ก็ประสบการณ์ท่านก็น่าจะ มากพอสมควรปริญญาหลายใบเพราะฉะนั้นก็คงจะ ประหยัดเวลาถ้ายังไงก็คงจะเชิญท่านประธานผู้ทรงเพื่อเลือกอีกรูปหนึ่งส่วนกรรมการไม่ทราบ เจ้าหน้าที่ประสานงานได้หรือยังกรรมการ ท่านพระครูสาธุกิจถ้ายังไม่ได้ก็คงแค่นี้อานิมนต์ท่านอาจารย์ สุระได้นำเสนอแล้วก็
เรียนท่านพระเดชพระคุณพระราชวิมลบดี ประธานกรรมการและก็ท่านพระครูวิริยปัญญาภิวัฒน์ ผู้ศาสตราจารย์ดร คณะกรรมการ คุมสอบ แล้วก็เจริญพรท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนรมนภูสิงห์ ผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วม สอบในวันนี้ สำหรับอาตมาภาพพระปัสสุระยานทโรนะครับกระผมพระปัสสุระยานทโร ได้ ไปทำวิจัยในเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาพุทธศาสนา โดยใช้ทักษะกระบวนการกลุ่ม แบบการเรียนรู้แบบร่วมมือของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนศรีนครินทร์วิทยาตำบลขวาวสุรินทร์อำเภอขวาวสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาก็คือในยุคทุกวันนี้จากที่ ในสังคมมีสื่อโซเชียลมีอะไรที่เยอะแยะมากมายที่ดึงดูดความสนใจของ นักเรียนให้ คนไปสนใจในสิ่งที่ เป็น สิ่งที่ไม่น่าดูสิ่งที่ไม่น่าสนใจไม่น่าไม่น่าให้ความสำคัญแต่ก็อย่างที่ว่าเด็กก็สนใจในสิ่งเหล่านี้ทำให้การเรียนเนี่ยมีปัญหาคือเด็กค่อนข้างจะสนใจน้อย เพราะว่า ไปมัวแต่สนใจในสิ่งอื่น แล้วก็ทำให้เกิดภาวะทางอารมณ์ภาวะทางอะไร เยอะแยะมากมายที่ก่อให้เกิดปัญหา ที่ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้วิจัยก็เลยมีความสนใจในการที่จะ ทำงานวิจัยโดยใช้ แผนการจัดเรียนรู้แบบ ร่วมมือ เพื่อให้ เพื่อทดสอบดูว่าถ้าใช้แผนนี้มาแล้วเด็กมีความสนใจเพิ่มขึ้นไหมดีขึ้นไหมและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สูงขึ้นหรือเปล่า ก็เลยได้จัดการในการทำวิจัยเรื่องนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนเรียนและหลังเรียนในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือในวิชาพุทธศาสนา ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนศรีนครินทร์วิทยาตำบลขวาวศรีนครินทร์อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ วัตถุประสงค์ข้อที่สองเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือในวิชาพุทธศาสนาของนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่สามเพื่อ เสนอแนะแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือในวิชาพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยา ตำบลขวาวศรีนครินทร์อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัยครั้งนี้ก็มีหนึ่งก็คือได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือในวิชาพุทธศาสนาของโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยา ข้อที่สองก็คือได้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาพุทธศาสนาของโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ดีขึ้น วัตถุประโยชน์ที่ได้รับข้อที่สามก็คือได้แนวทางการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ในวิชาพุทธศาสนาของโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ของโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยาและก็สี่คือโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยา มีผลงานการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางความสำเร็จในด้านการเรียนการสอน โดยกรอบแนวคิด ในงานวิจัยตัวแปรต้นก็คือ การจัดการเรียนรู้รายวิชาพุทธศาสนาด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยา ตำบลขวาวศรีนครินทร์อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์และก็แนวทางพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือในวิชาพุทธศาสนา โรงเรียนศรีนครินทร์วิทยาตำบลขวาวศรีนครินทร์อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ตัวแปรตามก็คือผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนของนักเรียน ในวิชาพุทธศาสนาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยา อันนี้คือกรอบแนวคิดของการวิจัย สำหรับแนวคิดทฤษฎีที่ทางผู้วิจัยได้ศึกษามาก็จะมีหนึ่งหลักอิทธิบาทสี่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และก็ความเป็นมาของวิชาพุทธศาสนา แนวคิดทฤษฎีกับการจัดการเรียนรู้ ทฤษฎีการเรียนการสอน ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ และก็การวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิธีการดำเนินการวิจัยผู้วิจัยได้กำหนดรูปแบบ เป็นการวิจัยเชิงทดลองขั้นต้นโดยใช้วิธีวิจัยแบบหนึ่งกลุ่มทดลองก่อนเรียนและหลังเรียน โดย มี การทดลองดังตารางที่ที่โชว์ใน PowerPoint ครับมีการทดสอบ ก่อนการทดลอง แล้วก็ใช้รูปแบบการจัดการเรียนเรียนรู้แบบร่วมมือจากนั้นก็มีแบบทดสอบหลังการทดลอง ประชากรและกลุ่มตัวอย่างประชากรก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคน ของเรียนศิรินวิทยาตำบลขวาวสิรินทร์อำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ที่กำลังศึกษาอยู่ในภาคเรียนที่ ที่หนึ่งปีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ตอนนี้ก็ <laughs> ผ่านไปแล้วนะคงจะใช้เป็นปีการศึกษาที่สอง ภาคการศึกษาที่สอง เรากลุ่มตัวอย่าง จากที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมีทั้งหมดสี่ห้องผู้วิจัยก็เลือกมาหนึ่งห้องคือใช้ห้องที่สี่ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมดสามสิบคนใช้การ ใช้กลุ่มตัวอย่างโดยการเลือกแบบเจาะจง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยมีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งแผนแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการสอนแบบร่วมมือในวิชาพุทธศาสนาหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องหลักธรรมทางพุทธศาสนาจำนวนสี่แผนแผนละสองชั่วโมงก็รวมเป็นแปดชั่วโมง แล้วก็ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องหลักธรรมทางพุทธศาสนาแบบปรนัยชนิดสี่ตัวเลือกจำนวนสามสิบข้อ แล้วก็สามแบบทดสอบ และแบบสัมภาษณ์เกี่ยวกับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาพุทธศาสนาซึ่งมีทั้งหมดสามตอน ลืมลืมบอกไปกลุ่มตัวอย่างอีกกลุ่มหนึ่งก็คือครูผู้สอนวิชาพุทธศาสนาสามท่าน ที่ที่ลืมแจ้งไป การเก็บรวบรวมข้อมูลก็ทางผู้วิจัยจะประสานงานกับทางโรงเรียน เพื่อขอเก็บข้อมูลและก็ปฐมนิเทศ ปฐมนิเทศชี้แจงบทบาทกับนักเรียนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างกลุ่มเป้าหมายที่ทางผู้วิจัยได้เลือกไว้ ดำเนินการทดสอบก่อนเรียนเรื่องวิชาพุทธศาสนาห้องที่สี่ทั้งหน่วยโดยแบบทดสอบเป็นแบบปรนัยจำนวนสามสิบข้อและดำเนินการสอนเรื่องวิชาพุทธศาสนา ของชั้นม หนึ่งห้องที่สี่จำนวนสี่หน่วยการเรียนรู้รวมทั้งหมดแปดชั่วโมงจากนั้นก็ทำการทดสอบแบบหลังเรียนเพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนเมื่อสิ้นสุดการเรียนรู้ทั้งครบทั้งสี่หน่วยการเรียนรู้โดยใช้แบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแบบปรนัยจำนวนสามสิบข้อแล้วตรวจให้คะแนนเพื่อเปรียบเทียบ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนเป็นลำดับต่อไป การวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์หาการ การพัฒนา ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาพุทธศาสนาโดยหาค่าเฉลี่ยจากการประเมินการสังเกตพฤติกรรมเป็นรายกลุ่ม การ ประสังเกตพฤติกรรมนักเรียนเป็นรายบุคคลการทำแบบฝึกหัดในแต่ละแผนกับการทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์การหลังเรียน ของการจัดการจัดการเรียนรู้หลัก หลักพัฒนาผลสัมฤทธิ์วิชาพุทธศาสนาโดยกำหนดค่าเฉลี่ยร้อยละแปดสิบขึ้นไป ของการทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ถ้าได้แปดสิบขึ้นไปก็ถือว่ามีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ สองคือวิเคราะห์หาค่าดัชนีประสิทธิ